กี้ก็ได้มีโอกาสมาหาน้องมะนาวเนาะสีส่วนเพิ่นไปหน้านำไปหากินข้าวเที่ยงอยู่หน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมาชิโร่นำนี่หมาน้อยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวแม็กกี้ก็ได้มีโอกาสมาหาน้องมะนาวเนาะสีส่วนเพิ่นไปหน้านำไปหากินข้าวเที่ยงอยู่หน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมาชิโร่นำนี่หมาน้อย ได้อุ้มหมาน้อยมานำแล้วก็สิย่างไปกับน้องมะนาวเพิ่นแต่ตอนนี้เพิ่นย่างเมื่อคันจ้องอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็สาวแม็กกี้ยังบ่เคยมานาเพิ่นจักเทื่อเลยเนาะก็สิมาเป็นครั้งแรกหาไปทางใดนี่นะทางนั้นเนาะแป๊บหนึ่งทุกคนนี่สบายดีเด้อ
สบายดี
เด้อไปะพาไปไปทางใดกะ <laughs> บ่เคยมาจักเทื่อเนาะหากมาครั้งแรกอันลัดไปทางนี้มันใกล้กว่าบ่
อืมเด็ดเนาะ
แม่นฮ้อนแหมซ้ำเพื่อไปฮ้อนหน้ากะเศร้าเงียบๆแล้วนี่ <laughs> ฮ้อนแดดเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยมาหน่อยนี่ฮ้อนได้นี่มันอยู่บ่ได้เด้เออเบิ่ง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 
นี่พนาเขาไทยเข้ามานะ
เนาะพอด
ไทยว่าหน่อยเนาะ
แม่นน้อยๆจนสิตกยางกะติยางกะสิตกโอ้ยโอ้ใบมะขามอ่อนคักแท้เนาะเฮ้ยเนาะใส่ต้มอึ่งเนี่ยอยากเด้
บึ้งเนาะ
อืมอยากกินต้มอึ่งพอหน่อไม้นี่มาหาอีบ่หน่อไม้แบบเนี้ยทางนี้นะ
บ่บ่ได้หา
คือบ่ลองมาเบิ่งคือจังสิมีแท้
บ่เห็นไหมบ่ออก
อ๋อเออมันมีท่าหวยอยู่ซะเนาะเฮ้ยยังคิดว่ามันบ่มีได้นี่ฮึบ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 
ไทยเหรอลูกเนี้ยไปแล้วหน้าเขาเลย
อันนะโอ้โอ้ทุกคนเอ้ยนี่ก็หน่อไม้แห้งห่างน้องมะนาวว่ามันบ่มีว่ะเออแม่นหั่นแหละมันหาสิบ่มีหั่นแหละเฮ้ยเอาบัดน้ำมากเด้ซะเฮ้ย
มา
อืม
เดี๋ยวมาหาใต้ครัวเพื่อเขาในเดี๋ยว
อืม บัดน้ำมากก็แม่นมันไปบ่ได้เนาะ โอ้ทางอันนี้รถไถเที่ยวน้องมะนาวว่ะ รถไถก็มีแต่ มีแต่โค้งมันซื้อบ่
ให้จูแม่ก็ได้มาขายไว้หน่อย
พ่ออีตู้บ่ฮู้ว่ะ อยากได้บ่ เอออยากได้ก็ไปเบิ่งมันห่างมีอยู่ดอก พอได้อยู่ใส่แกงใส่หยังนะ อ้าหมักตาลหลายแท้เฮ้ย
อืมพวกนี้
อืม
นี่สองคนนะ
อืม อืม
สูง
บ่มีไผขึ้นมันเนาะ
อืม
สูง
เดะเดะ
แดดแดดแห้ง แดดจนเจ็บหัว แห้งเป็นไข้หากระเซ้าแห้งออกแดดโอ้ เจ็บหัวจนเป็นง่าย ว่าสีผ้ากันมาขนขี้ฝุ่นลงหน้าได้หมดนี่นะ
อืม มันไปเทศแล้วนี่แหละ
อืมแดดแห้งผู้ใดตอนแรงๆผู้ใดเบิ่งนี่ แดดแบบนี้ก็โอ้ เป็นไข่พอดีนะเผื่อแล้ว มาหน้าสูมือบ่นานี่
อืม
อ๋อ แม่นน่ะอยู่เฮือนก็ฮ้อนเนาะจักสิอยู่หยัง เฮาบ่ม่วน มานายังว่าไคแหน่ อย่างน้อยก็ลมเย็นจ่วยๆอยู่
อืม
ฮ้อนฮ้อน โอ้ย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  มากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ สำดอก เทพเจ้า สำดอกเจ้านายผู้
มันที่เดี๋ยวมันที่ที่สองว่ะ
แม่น สิบสอง ที่สิบสอง
มันที่อะไรมัน
มื้อนี้วันที่เก้าติบ่
อืม
น่าสิแม่นที่เก้าแหละมื้อนี้ เพราะมื้ออื่น ที่สิบเด้มื้อฮื้อสิบเอ็ดเด้
อืม
ป้าดหอนเหือน เหือจะย่อยไป โอ้ย แฮมแฮมแฮม ป้าหน่อยเนาะเห็นใบมะขามต้นใดก็คิดแต่อยากใส่ต้มอึ่งได้ติ่ง
อืม
ได้กินนะบ่อึ่งปีนี้ตัวนะ
ไม่กินมาที่เพิ่น
อ๋อ ยังไม่ได้กินอึ่งจักเทื่อเลยปีนี้ จักรสชาติเป็นจังได ในตลาดก็แพงเนาะ
อืม
โลหนึ่งแสนแสนเจ็ดบ่แสนห้าบ่ ฮ้อนฮ้อน
อันนี้รุ่นหน้าใหม่วัน
อืมรุดปีนี้แหละ
อืม งามไม่หลับเถอะเนาะ
ว่าสิว่านอะไรเฮ้ย
ว่าบ่
อืมมันยันมันโลมว่ะ เอาเนาะเวลาน้ำมันมานะ เพราะว่าหน้ารุดใหม่แต่ละปีมันก็โลมอยู่แล้วเด้ โลมแล้วมันสิยาก ได้หามรถตะพึดตะพือแล้วว่ะ อันแบบชุ่มให้อันนี้เฮานี่ สีอันว่า ดำเอา ให้รุดนี่สิว่านะโอ้ยมากะ เฮาแท้นี่ ฮ่า ฮ้อนแหมแท้นี่ เสะ โอ้ยปล่อยหมาหน่อยกัน ชี้ทุกคนเอ้ยเบิ่ง จะเมื่อกี้อุ้มมาโอ้ยตัวตัว อื้อเพิ่นฮ้อนได้ทุกคนเอ้ยเบิ่งนี่ มาหน่อยกะ เอ้ยน้องมะนาวว่าอยากได้คือหมาสาวเมื่อกี้ว่าบ่มีว่ามีตัวเดียวเท่านี้ทุกคนเอ้ย ฮ่าฮ้อนฮ้อนฮ้อน ปอตุเด่นมาฮอดไวแท้วะ
ฮอดแล้วข่อยขี่รถเนาะ
เฮ้ย เออย่างมา
สบายดีเด้อ
ฮ่า
สบายดี เอฟ ซี น้องแม็กกี้
โดยสบายดีเด้อตุเด่น
โดยสบายดี เอฟ ซี น้องแม็กกี้
สบายดี
อันนี้น้องชายหล่ะ
โอ้คนรอ
คนรอมื้อนี้ใช้งานมื้อนี้
เบิ่งดูฮะหน้าตานะ
โสดนะ
อ๋อโสดบ่
โสดคือกัน
โสดอีก
น้องชาย น้องชายเอ็นตุเด่นกับอ่า ตุเด่นคือกันว่าพี่น้อง
อ๋อ คืออยู่ได้เลย
ลูก ลูกอ่าน้าบ่าว มื้อนี้
คือ
บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แต่เรือนแต่ซานมื้อนี้หาเวียกหางานให้มาแก้ขี้ฝุ่น เออ
<laughs>
มื้อนี้เตรียมกำลัง
อันเจ้าอย่าฮู้บ่ว่าคือหยังอะ
คือหยัง
คันเว้าไปสิบ่อันสิบ่ล้มลงนี่บ่ข่อย
บ่
<laughs> งัวกับควาย
เอองัวกับควายเออ
<laughs> อย่าคล้ายๆงัวกับควายได้
ข้อยเป็นงัวได้บ่
<laughs> เจ้าก็เลือกเอา ระหว่างงัวกับควายเนาะ
เออ อันข่อยกายมาอัน เออเมื่อคืนนี่ เขาว่าไว้นี่แหละ รถวีวอวีวอเห็นบ่ว่ามาเอาเนี่ย
เจ้าล่ะเขาว่าอยู่นะ
เออเขาว่าย้อนว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ฮอดครึ่งทางครับ
ตายใช่ไหมดิ
บ่ตายแต่ว่าได้ไปฟื้นอยู่โรงหมอ
โอ้ได้เออได้ได้ใช้รถวีโวเนาะ
เออหยอกว่าหยอกพี่น้องเนาะ
หยอกกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฮะ นั่งคุยกัน
ไปะ โอ้ฮ้อนเด้ทุกคนเอ้ย มาฮ้อนไห้ฮ้อนหน้าเป็นที่เรียบร้อยบรรยากาศ
บรรยากาศเป็นไงบ่คือเย็นคือกันบ่กับหน้าเจ้าน้องมะนาว
เย็นอยู่
เย็นคือกันเนาะ
อืม
เออพอนั่งได้อยู่เนาะ
ตกกล้าก่อน
บรรยากาศอยู่หน้าสาแม็กกี้นี่ทุกคนเอ้ย
เออตกมันกล้าแล้วนั่นน่ะ ตกมัน
นี่เนาะทุกคนเฮาก็มาฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็บรรยากาศบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแดดฮ้อนฮ้อนแหมทุกคนเลย อ่าสาวแม็กกี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนไว้เจอกันอีกคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย